ต้นพุทธกาลพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานได้แปดปี ก็ได้ความรู้จากท่าน เราไม่ต้องไปดูข่าว ท่านก็ไปรับ แล้ว ที่ไปอยู่นอร์เวย์ก็เพราะว่ามันไปจาก อัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานเนี่ยแต่ก่อนมันเคยเป็นเขตพุทธเขาเรียกแคว้นคันธาระ แคว้นคันธาระ ที่เราเรียนกันในพุทธวัตรนักดนตรีเลยปุริมการเนี่ย สิบหกแคว้น เอออังคะมกทะกาสีโกสละ
วัชชี
วัชชี
มัลละ
มัลละ
เจดีวัง
เจดีวังสะกุลุปัญจาละมัญชะสุรเสนะอัสกะอวันติคันธาระกัมโมทะ ไอ้คันธาระนี่แหละคืออัฟกานิสถานปัจจุบันเนี่ย ที่เขาระเบิด พระพุทธรูป บาบิยัน แต่ก่อนเจริญรุ่งเรืองมากขนาดเทคโนโลยีก็ยังไม่เจริญนะเขาสามารถสลักภูเขาเป็นพระพุทธรูปได้ด้วยแรงศรัทธาของคน แต่พอตอนหลัง พวกอิสลามเข้าไปในพังพินาศหมด
ซัดดัมฮุสเซนระเบิด
อิสลามไม่ได้แล้วขนาดนาลันทายังเผาทิ้งหมด พระเราก็ ให้เขาฆ่าเฉยๆยึดพุทธพจน์เนี่ย ฆ่าตัวตายนะบาป ให้คนอื่นฆ่าไม่บาป เขาบันทึกไว้บอกพวกหัวโล้นนั่งเป็นแถวแล้วให้เขาตัดคอ ก็ไม่สู้ พระจะสู้อะไรไม่มีอาวุธอะไร บอกว่า เขาทำให้ตายดีกับฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายมันปาราชิกนะเป็นพระได้ฆ่าตัวตายปาราชิกถือว่าฆ่ามนุษย์อ่ะ แต่ถ้าเขาทำให้ตาย ไม่เป็นไร สาวกก็ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ที่บอกว่าก็ถ้าใครไม่มาด่าไม่จะจะจะทำไงก็ดีดีเขามาตีดีเขามาขว้างเขามาขว้างทำไงก็ดีเขามาตีเขามาตี จะทำไงก็ดีกับเขาเอาสัตรามาฟัน ถ้าเขาเอาสัตรามาฟัน ก็ดีไม่ต้องฟันตัวเองมีคนฟันให้ ดีหมด คุณอารันตปะไอ้พระที่จะไปอยู่เมืองเนี้ยบางคนมันดุเดินไปอยู่ได้เลย หมดที่สุดถ้าคิดได้อย่างนี้แล้วไปอยู่ได้ อัฟกานิสถานที่ ที่สหรัฐถล่มเนี่ยนะ แต่ก่อนมันเป็นแคว้นคันธาระ คันธาระที่เราเรียนกันในพุทธวัตรสิบหกแคว้น และมีแคว้น อีกห้าแคว้นที่ไม่ได้ไม่ได้ระบุไว้ใน อุโบสถสูตร สักกะ โอริยะภัคคะวิเทหะอังคุตราปะ ก็ยังจำกันได้ แต่ผมไม่จำได้เพราะเป็นเณรอาจารย์ให้ท่อง อังคามกตากาติโกตละมาลาวาชีเจติวังสาโพตุปัญจลวัจจาสุรเสนาอัตตาวติคันธาระกัมโพชะเป็นเด็กๆแล้วพอจำแล้วมันจำได้นานไม่ลืมหรอกบางทีไม่เคยชวนไม่เคยอะไรมันก็ว่าได้ แล้วว่าก็ว่าอย่างนี้ก็ไม่ลืม แต่สึกไปตั้งสี่ปีไม่เคยจับเลยนะ สึกไปสี่ปีเลยไม่เคยพูดถึงธรรมะธรรมโมเลยมีแต่ธรรมโมอย่างเดียว ธรรมะไม่เคย ช่วงอายุสิบเจ็ดถึงยี่สิบเนี่ยโหมันสนุก สนุก น้องสาวเขียนจดหมายไม่ได้ไปอ่านนะ ทำไมพี่ไม่กลับบ้านมากพอพูดถึงพี่ทีไรแม่ก็ร้องไห้จะเขียนมาทำไม เออ มันรำคาญนะอ่านแล้ว พอมานึกถึงแล้วโอ้ไอ้แบบนี้ที่เขาเรียกโมหะครอบงำมันแบบนี้เอง มันไม่นึกถึงพ่อนึกถึงแม่นะเขาไม่ห่วงนะจะไม่ห่วงทำไมเขาก็อยู่สบายเลยไปว่าให้นะ มานึกถึงที่หลังโอ้ไอ้เขาเรียกโมหะครอบงำมันนี้เอง พอเขียนไปบ่อยๆมันเหมือนไม่อยากมีญาติอ่ะ มันมันรำคาญ โอ้ถ้าเขาตายตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ได้มาเผาไม่ได้อะไรกันหรอก โอ้นึกถึงไอ้โมหะที่ว่ามันมืดมันมืดอย่างนี้เอง มืด แล้วมีเพื่อนอย่างคนมันหนีตามก็ไปถามนึกยังไงหนีตามมันดีหมดเลย มันดีหมดมันพูดอะไรดีหมด
เหลวไหลกันไม่เอาเรื่อง
แล้วไม่อายตอนนั้นมันลืม
สะใจจริงเลย
ลืมว่าพ่อแม่จะต้องอายขายที่หน้าเขามีลูกสาวหนีตามเข้าไปมันลืมหมดเลย ตอนนี้โอ้เนี่ยเนี่ยภาษาธรรมะเขาเรียกทำเขาเรียกโมหะไง โมหะ
ไม่ใช่โมหะแล้วนะมันความอยาก
โมหะเจือราคะ ช่วงบวชแล้วนี่ก็เป็น
เออ
เออมันไม่หมดนะบางทีเราคิดว่าถูกมันไม่ถูกหรอก เออเราต้องรู้รู้เท่าทันมันบางที สมัยเป็นพระพานเนี่ยพอไปมองอะไรในวัดเฮ้ยตรงนี้มันเหมาะน่าจะสร้างเจดีย์ เออเดี๋ยวย้ายกุฏิตรงนี้เหมาะเว้ยอะไรนะเวลานั่งคิดหาเงินน่ะ คิดคิดแล้วเหมือนจะได้เป็นแสนเป็นล้านเลยนะ ที่ทอดกฐินทอดพระป่าเนี่ย ผลที่สุดไม่ได้หรอกมันคิดด้วยอำนาจโมหะ มันคิดเองเออเอง
ไม่แขวนใจถูกใจ
มันคิดด้วยอำนาจโมหะ
ไหนคิดอะไร
บางทีเราเรียนอยู่เนี่ย โลภะโทสะโมหะบางทีเรายังไม่รู้จักมันเนี่ย ไม่รู้จักมันหรอกก็ได้แต่เรียน พอมานึกถึงความหลังบางครั้งที่เราพลาดพลาดไปแล้วโอ้ไอตอนนั้นโมหะมันครอบงำ มันนึกดีหมดอะทำอะไรมันปลอดโปร่งไปหมด โล่งไปหมด และที่เรียนมาไอ้ที่เขาว่าสังขารในตัวปรุงแต่ง ก็ไม่รู้ ก็มารู้อ๋อไอ้ที่เราคิดสร้างโน่นสร้างนี่ไง นั่นแหละคิดทำตรงนั้นทำตรงนี้ให้จะออกมาสวยโยมต้องชอบแน่ใครมาเห็นจะต้องชมเลย โอ้ยไอ้ตัวจิตสังขารเนี่ยไอ้ตัวปรุงแต่ง เราก็สวดอเนกชาติสังสารังก็สวดไปงั้นแหละ บางทีก็แปลไปงั้นแหละ ไม่ได้นึกผมมานึกว่าโอ้ ไอเดียที่พระพุทธเจ้าบอกลือแน่ในช่างเราเห็นเจ้าแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป แล้วหยุดปรุงแต่งมาแล้ว โอ้พระเจ้าถึงได้ตรัสอเนกชาติสังสารังแล้วเราก็คิดเรื่อยเลยว่าวิมานในอากาศ ยิ่งเป็นสมภารเนี่ย ว่าวิมานในอากาศจะทำอะไรไม่มีตังค์หรอก เงินของโยมทั้งนั้นเลยแล้วคิดโครงการเป็นแสนเป็นล้าน นึกว่าจะได้ง่ายๆมีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าตำบลจัดใหญ่เลยนะ ในตำบลนั้นเนี่ย กะว่าแจกซองทั้งหมดเอาเอาบ้านละยี่สิบบาท จัดใหญ่เลย ผลที่สุดไม่มีตังค์ถวายพระต้องกู้เขา บ้านละยี่สิบเขาไม่ใส่เขาไม่รู้จัก อย่าไปคิดว่าตำบลนี้ใหญ่แล้วเป็นกำนันพระคุมหกวัดเจ็ดวัดในเจ็ดเนี่ย แล้วก็หกห้าวัดหกวัดเนี่ยมีหมู่บ้านเท่าไหร่คิดแล้วโอ้ซองละยี่สิบหลายหมื่น <laughs> ผลที่สุดไม่มีละ ต้องมายืมตังค์เขาใส่ซอง คิดแบบโมหะเข้าข้างตัวเอง ก็เคยเป็นนะถ้าใครเคยเป็นนึกถึงความหลังมันจะเออขำๆตัวเองเออมันเป็นไปได้ อีกเรื่องนึง เป็นสัญญาบัตรใหม่ๆโอ้โหเซ็นอย่างนี้เอ้ยเขาท่าไว้เซ็นเงี้ย แต่ก่อนแต่ไรไม่ค่อยติดต่ออำเภอนะพอเป็นสัญญาบัตรมีหนังสือถึงด้วย <laughs> มีถึงด้วยเจ้าเราบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ไม่วางบ่อย แต่โชว์ลายเซ็นไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องนี้เรื่องหน่อยบอกหนังสือถึงอำเภอแล้ว ออกหนังสือนะสองสามฉบับติดๆเลย พวกมาเล่าให้ฟัง ทำไมตำบลหัวเขาตอนนี้มีหนังสือมาบ่อย นิดๆหน่อยๆก็ออกหนังสือ จะเอาลายเซ็นให้เจ้าอำเภอดู ไอ้คนใกล้ชิดมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะช่วงนี้หลวงพี่ทำไมส่งหนังสือบ่อย และผลที่สุดในครั้งแรกที่เราว่าเซ็นสวยแล้วนะ ไม่ถูกใจต่อมาก็เปลี่ยน มันยังสมองมันไม่หยุดปรุงแต่งอ่ะเฮ้ยอย่างนี้ไม่เข้าท่าแล้วไม่ได้ละมันต้องเซ็นใหม่ มันปรุงแต่งมันอยู่เรื่อย เออ